สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาหาลูกที่สระบุรีนะคะ มาอันนี้ก็เป็น EP สองนะคะ ดูเราแต่งตัวกันค่ะ
แต่งตัวเป็นไรแม่แต่งตัวเป็นไร
ตอนนี้เราแต่งตัวเป็น
ไรเดอร์
LINE MAN นะคะ ส่งอาหาร
ไรเดอร์ไรเดอร์ไรแมน
อ่าไลไรเดอร์ LINE MAN เป็นคนส่งอาหารนะคะ ตอนนี้เขาออกไปกับ
แล้วลูกเราจำเราได้ไหม
พี่สาวข้างนอกนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าเขาจะจำเราได้ไหม เขาจะหน้าตาเขาจะตื่นเต้นหรือว่าจะหัวเราะหรือว่าจะอะไรต้อง
เราจะมาดูสีหน้าสีตาเขาว่าเป็นยังไง
มาติดตามดูนะคะ นี่
เราจะทำคลิปดี ๆ ให้ FC ดูว่า หาทีเด็ด ๆ เพื่อให้เขาลองใจเขาว่า ให้เขาในความคิดของเขา เขาจะเป็นยังไง เขาจะจำเราได้ไหม Let's go
ไปดูกันเลยค่ะ
อ้าว LINE MAN เอาครับหนมมาส่ง
เอไปรับของให้พี่หน่อยพี่สั่งขนม
ไลน์แมนมาส่งครับ
พี่จอยสั่งขนมให้ครับไปเอาของให้พี่หน่อยเรียก LINE MAN อ่ะเอาของไปลงเอาแม่หนูให้ไปเอาของให้หน่อยไปเอาขนมข้าวให้หน่อย ส่งอะไรคะ
อ้าวอ้าว
ไปเอาขนมให้หน่อยพี่สั่งขนมให้เด็ก
ครับคุณครับ
ทำไงก่อน
จ่ายตังค์ยัง
ทำยังไงก่อนคะ
เอาตังค์มา
ตังค์
จ่ายตังค์พี่เขาด้วย จ่ายด้วยเอาตังค์มาจ่ายลุงด้วย มีเท่านี้ครับ ผมมีเท่านี้ครับ ลองคุยกับเขาได้ไหม
ขอบคุณครับ หนูเป็นไรครับ
หนูเป็นไรร้องไห้
ได้ยินเสียงร้องไห้ครับ
บอก LINE MAN หน่อยหนูเป็นไร
เป็นไรถึงร้องไห้ครับ แม่นุชไปไหนครับ โอ้ไม่เป็นไรครับ อยู่กับพี่จอยเนาะครับเนาะ
LINE MAN รู้จักชื่ออีก LINE MAN รู้จักชื่ออีก
ไม่เป็นไรเนาะครับเนาะโอเคไหมครับ ยกโป้เลยครับสุดยอดครับ แม่แม่พ่อกับแม่ไปทำงานไหมครับ
เจ็ดครับ
ลุงอยากกินข้าวด้วย กินได้ไหมครับ
พูดสิครับ พูดสิครับเจ็ด
ให้ลุงกินข้าวด้วยแม่ไหมครับ
พูดครับ พูดครับ
เอาลุงลุงให้ตังค่ากับข้าวนะครับ วันนี้ลุงจะกินข้าวด้วยนะครับ โอเคไหมครับ
เจ็ดครับ จับจับมือลุงกับป้าเข้าบ้านครับ
โอเคไหมครับ
ป้าล่ะครับ
โอ้เก่ง
นั่งตรงไหนครับให้ลุงนั่งตรงไหนครับ
ลุงนั่งตรงไหนครับ
ป้าด้วยครับ
ไอ ป้าไอเมื่อกี้
ป้าไอเหรอ ป้าเป็นไข้อ่ะเจ
เดี๋ยวลุงขอกินข้าวด้วยนะครับ โอเคไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับพ่อกับแม่ไปทำงานแล้วครับเนาะได้ไหมครับ
ใกล้ไลน์แมนเจ็ดไม่กลัวเหรอไลน์แมนเป็นคนแปลกหน้านั้นน่ะ
ไม่ใช่
นั่นแล้วใครอ่ะ
ลอยแม่ไปส่งของกิน
อ๋อ
อ๋อ
คือเห็นบ่อยใช่ไหมเห็นพี่เกมกับพี่ตั้มบ่อยแล้ว
เจดครับ เจดถามป้ากับลุงสิครับว่าเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยนะครับ
เหนื่อยครับ
เอ้าไม่หาน้ำให้ป้ากับลุงกินอ่ะ
จุ๊บจุ๊บแก้มลุงที่ลุงจะได้หายเหนื่อย จุ๊บได้ไหมป้าจุ๊บไหม
กล้าจูบไหมครับ
ไม่
โอเค
กอดป้าไหมครับ ลองกอดป้าดูไหมถาม
ไม่
กล้าไหมครับ
เออ
ไม่
เออทำไมเจ็บ
ลองนวดนวดแขนป้าดูได้ไหมป้าเหนื่อยเหมือนที่เจดนวดให้พี่ไงครับ
อืม
เออเออคนแปลกหน้าไง คนอื่น
ไม่ใช่เลยมาแม่มาส่งของกิน
เจ็ดคนไลน์แมนจับขาเจ็ดแล้วอะ
ไม่กลัวเหรอเฮ้ย
บอกป้าอย่าจับ
ลุงลุง
ต้องอย่าให้คนอื่นจับนะ พี่สอนว่าอะไร
ลุงลุงหิวน้ำครับ ลุงหิวน้ำขอน้ำสักแก้วได้ไหมครับ
มา ลูกนะเออ อย่าให้จับ อย่าให้คนแปลกหน้าจับ เออ
นี
นั่น
่
เจดมองหน้าพี่โจพี่โจบอกว่าอะไรครับ พี่โจบอกว่าอะไร
ลุงหิวน้ำลุงหิวน้ำ
เอาน้ำ
ลุงอยู่น้ำตักน้ำให้ลุงก่อน
เอาให้ได้แต่ว่านั่นไงเอาขวดน้ำครับเอาขวดน้ำได้ ลุงครับ
ขอบคุณครับ
เอาทางไกลอีก
แขกคนไหนมาก็จะมี
เจดครับ เวลาคนแปลกหน้าชวนไปไหนห้ามไปนะครับ
โอเคไหม
โอเคไหม
เออนั่นนั่งไกลแล้วนั่งไกลแล้ว สอนจำอยู่
อ้าเย็นจังเลยอ้ายสุดยอดโอเคไหมครับ
โอเคครับ
สุดยอด
จังหวะที่ก้มหน้าอยู่
อืม เหมือนสะดุ้งนิดนึง
เจนได้อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ดูไว้
ทำไงดีนะ
อ่านะครับ
ทำอะไรดีนะ ทำอะไรต่อดีนะ
เจครับ
ครับ
ลุงกับป้าจะไปแล้ว
ไปไหน
จะไปซื้อของเล่น
เจจะไป เจจะไปกับลุงกับป้าเปล่า
ไม่
ลองเอาเดี๋ยวลุงชวนน่ะ ลุงจะไปแล้ว
ไม่
เดี๋ยวลุงจะพาไปซื้อของเล่นไปไหมครับ
เครื่องบินคันใหญ่
ไม่
ๆ
เครื่องบินคันใหญ่ๆครับ คิดถึงแม่ไหมครับ
คิดถึงครับ
คิดถึงพ่อไหมครับ
คิดถึงครับ
พ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อพ่อจอมครับ
นามสกุลอะไรครับ
ชื่อคุณปวดครับคุณพ่ ขวบครับ
อายุกี่ขวบครับ
ทุกกี่ขวบครับ
พ่อจอมอายุกี่ขวบครับ
กี่ขวบห้าสิบครับ
สี่ขวบห้าสิบเลยครับ
น้องเอง
ไปซื้อแมคโครบังคับให้ด้วยครับคันใหญ่ๆครับ ไปไหมเอาไหมครับ ไปกับลุงไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมล่ะครับ
น้องไม่หนูอยากให้ลุงมารับหนูไปซื้อของที่เอง
พูดพูดดังๆดิครับ พูดชัดๆครับ
อยากให้แม่เอาไปหนูไปซื้อของเล่นเอง
ว่าพ่อจอมเหรอครับ
ไม่เจอมาหนูไปซื้อของเล่นกับ
รุมเลย
น้องหนูไม่ไป
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับเอ่อถ้าพี่แจมชวนไปล่ะ ไปกับพี่ไหม
ไม่
ไปกับพี่ไหมครับ ไปกับพี่ไหม
ไป
ไปกับพี่เหรอครับ
ไปกับพี่แดง
พี่ไม่ว่างเจ็บไปกับลุงกับป้าก่อนได้ไหมครับ
ไม่
ทำไมอะครับทำไมครับ
หนูไม่เอาบอกว่าหนูไม่รักเขา
หนูไม่รักลุงกับป้า หนูไม่รักเขาพูดดังๆสิว่าหนูไม่รักครับ เพราะอะไร
หนูไม่รู้จัก
บอกลุงกับป้าไป
น้องไม่รักน้องกับพ่อน้องไม่รักแบงคนแปลกหน้า
โอเคครับ
จะไปกับแม่หมด
เยี่ยม เก่งมากครับห้ามไปกับคนแปลกหน้านะ โอเคไหม?